เกษตรกร ก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศครับ เช้าวันอาทิตย์ ที่หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด quarter แรก quarter แรก สัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมนะครับ ราคา ปิดไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ราคาปิดไม่สวยเท่าไหร่นะ ไซส์เล็กสุดคงที่นะครับไซส์อนุบาลนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับราคานะครับเด็กๆสุดก็มี หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพัน สามพันนะครับ ไซส์ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เริ่มต้น ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ครับ ไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ ราคา เริ่มต้น เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน นะครับ สาวน้อยลอยเลี้ยงนะครับ หมื่นสองพัน นะครับ สาวน้อยสวยๆ หมื่นสองพัน นะครับ ใหญ่สุดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน นะครับราคาเปิด นะครับโคมแม่ลูกนะครับโคมแม่ลูก หมื่นห้าพัน มีนะครับ หมื่นห้าพัน สองหมื่น ใหญ่ๆหน่อย สองหมื่น นะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับราคาก็ นะ อ่อนๆนะครับ ปิดสัปดาห์แรกไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ราคายังไม่ดีนะครับ วัวผอมวัวโครงก็เพดาน หมื่นสองพัน นะครับอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ครับเพดานอยู่ หมื่นสองพัน ครับ ห้าพัน มีนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะต่อรองกันนะ อยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับ อยู่ที่จังหวะและโอกาสใครจะต่อรองได้ เออนะครับ เจ็บหน่อยนะครับช่วงนี้ก็เจ็บนิดนึงนะครับเอ่อ เนื้อรอยใหญ่ครับเนื้อรอยใหญ่ เนื้อรอยใหญ่เจ็บนิดนึงนะครับ เนื้อรอยใหญ่เจ็บนิดนึงนะครับ เอ่อ เริ่มต้น หมื่นสี่พัน ประมาณ หมื่นสี่หมื่นหกพัน นะครับ หมื่นสี่หมื่นหกพัน ตกลงมานะครับ ไซส์ หมื่นแปดพัน สองหมื่น นะครับตกนะครับ ไซส์ สามหมื่นห้าพัน นะครับเหลือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นะครับ ไซส์ สามหมื่นห้าพัน แม่หมันอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ หนาๆนะครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นะครับราคาตกจาก สามหมื่นห้าพัน นะครับ ช่วงนี้ก็ รอยเนื้อรอยเนื้อรอยเนื้อรอยใหญ่ ค่อนข้างตึงตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ย ใครเล่นรอยใหญ่ช่วงนี้ก็เจ็บนะครับเจ็บ ราคา รอยเนื้อไซส์ใหญ่ผันผวนนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ล่าสุดนะครับปิดเมื่อวานปิดแบบ <coughs> รูด รูดทั้งกระดานนะครับ รอยเนื้อไซส์ใหญ่กับไซส์ใหญ่สุดนะครับ ร่วงนะครับอ่อนนะครับ นายทุนพ่อค้านะครับนายทุน เขียงเนื้อนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเน้นรอย เล็กๆนะครับ เวียดนามก็ซื้อไซส์ร้อยสามสิบนะครับ ร้อยสามสิบร้อยสามห้านะครับ ร้อยหมื่น นะครับหมื่นสี่หมื่นหมื่นสองหมื่นสี่หมื่นหกนะครับซื้อรอยนี้นะครับรอยรอยหมื่นสองหมื่นสี่หมื่นหกนะครับ ถูกๆส่วนมากจะซื้อหมื่นสองหมื่นสี่นะครับ หมื่นหกขึ้นไปก็ตึงนะครับตึงเปรี้ยเลย เขียงเนื้อกับร้านก๋วยเตี๋ยวเน้นร้อยยี่สิบห้านะครับ เน้นร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบครับ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันยังบ่นว่าทำทำแล้วไม่หมด <laughs> ขายไม่หมด ช่วงนี้นะครับ ราคาเนื้อวัวโซนร้อยเอ็ดนะครับ สองร้อยมีนะครับที่ร้อยเอ็ดสองร้อยนะครับลงมาเส้นทวัชบุรีโพนทอง สองร้อยหกสิบนะครับ สองร้อยหกสิบ นะครับ เอ่อยโสก็ยังสองร้อยห้าสิบอยู่นะครับยโสสองร้อยห้าสิบนะครับ กาฬสินธุ์สองร้อยห้าสิบนะครับ เอ่อร้อยแปดมีนะครับร้อยแปดสิบมีนะครับช่วงนี้ราคาเนื้อก็ยังครับ ราคาเนื้อก็ยังตึงอยู่ <laughs> ตึงๆอยู่